วันนี้เรามาเจอปลาชาติครับไฟบังคับมาหันมาทางนี้วะโอ้ หันมานี่ หันมาแล้วก็ตะโกน
คนเฒ่าหยอก
เอาอันนั้นออก เอาแบบแดงๆเด้อ
อย่าห้องแห้งเด้อเขาตกใจ
สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ
<laughs> ไปชาติ <laughs> วันนี้เรามาดู เครนยกไม้ครับ ต้นนางกวักป่ะ ว้าเครนกี่ตันครับเนี่ย อู้ เฮ้ย เย้ เดี๋ยวมาดูมุมนี้ครับ อันนี้เขาเรียกว่าต้นนางกวักนะ ใช้เครนยกใส่นู่นเลยครับเทรลเลอร์เลยครับฝั่งโน้น เดี๋ยวมาดูว่าเครนกี่ตันวะเนี่ย เอ๊ะจะเขียนไว้ตรงไหนวะเนี่ย ใช้แรงงาน 2 4 6 7 คนครับ นี่ครับอันตรายมากนะพูดถึงอ่ะ งานนี้นู่นแหละ ใช้เวลาประมาณครึ่งวันครับ ต้นนี้ก็หนักประมาณ โอ้หลายตันเหมือนกันนะ ต้องเป็นมืออาชีพครับ ในการ เอาไม้ขึ้นแบบเนี้ยไม้ขึ้นรถแบบเนี้ย เครนกี่ตันไม่รู้ประมาณ40หรือเปล่า45ตันหรือเปล่า สาเหตุที่เขาวางอย่างนี้เพราะว่า ไม่ให้กิ่งที่เขาตัดแล้วมันเหลือเนี่ย มันหัก เขาก็เลยค้ำเอาไว้ครับ ค้ำไว้ก่อน คลิปนี้น่าจะยาวพอสมควรนะ กว่าจะขึ้นรถได้ ยังไอ้ล้มมาทางนี้แหละ สเตย์เขาใหญ่มาก มันหักแล้วไม่สวยนะ อันนี้ก็ น่าจะซื้อ หลายหมื่นแหละต่อต้นเนี่ย เอาไปขายก็นู่นแหละเป็นแสนเลยนะ เพราะว่าต้นนางกวัก หย่อนมาแล้วครับหย่อนมาแล้ว
แต่ว่านำ
10 ครั้งอ่ะ
แต่ว่าอยู่ทางนอกนี่นำข้างเราเนี่ยอ้าวไทย กลัวจะมันหลุดวะ
ไม่หลุดไม่หลุด
อันนี้เขาจะทำยังไงต่อทีเนี้ย
ก็ มาตั้งลำอยู่ฝั่งนี้
อ๋อเคลื่อนรถมาตั้งลำ
ใช่และเบลอยู่ที่เดิมแค่เอาออกเอาเบลออกจากตะขอ
อ๋อ
เฮ้ย มากันสี่ช่องเลยคลิปคือกันเบิดไปเนี่ย แต่ลงที่หลังไงเนี่ย
นี่เขาจะเคลื่อนรถมาฝั่งนี้ป่ะ
ไม่รู้ว่าจะยังไงบ้านน่าจะย้ายรถ
เดี๋ยวจะเอาเครนมาฝั่งนี้ครับ ดินตรงนี้ก็จะน่วมๆหน่อย เดี๋ยวจะ เคลื่อนเครนมามุมนี้ครับฝั่งทางนี้ครับ โอ้หนักเหมือนกันนี่เฮ้ยไหวไหมเนี่ย โอ้ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน เรียบร้อยเครนจมแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว จมไม่ยากครับเพราะว่ามีตัวยก ให้ล้อมันลอยอยู่ เดี๋ยว เอาขาช้างออกมาก่อนครับแล้วก็ยกล้อให้มันขึ้นให้มันลอย อันนี้12 ล้อนะ ลอยแล้วครับลอยแล้ว นี่ก็หาอะไรมันรอง อย่างเช่นเศษไม้ใบไม้ครับ เอ้ยยกล้อแล้ว <laughs> ดินมันน่วมครับ จมถ้ารถเครนจมเนี่ยมัน ไม่ยากนะ ระดมพลกันแล้วครับหาเศษไม้ ไปลองล้อ ฝ่ายชาติก็ช่วยเขาเต็มที่เลยนะ วันนี้ฝ่ายชาติก็มาด้วย ดู ไอ้หามใหญ่ครับ